แม้สูญเสียทรัพย์สินคนรักรอบข้างแม้ผิดหวังเป้าหมายไม่ได้ดังใจแม้ลำบากชีวิตถูกขโมยรุกรานเอาไปทำอะไรไม่ได้เลย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ข้อมูลแรกที่ผมอยากจะนำเรียนกับพี่น้องนะครับ เพิ่งสดๆเมื่อประมาณ หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว ใน การไลฟ์สดของคุณสุทธิชัยหยุ่น แจ้งจำนวน ผู้เสียชีวิต ที่ กาซาหรือว่ากอซา จำนวนทั้งสิ้น เก้าพันหกสิบเอ็ด คน ซึ่งปรากฏว่า ในจำนวนนี้ทั้งหมด ร่วม หนึ่งหมื่น คนเนี่ย มีเด็ก และสตรี จำนวน หกสิบสอง คน ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตอบรับ บรรดาชูฮาดะห์ ที่ได้เสียชีวิต ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอาจจะไม่ได้เห็น หน้าค่าตาบรรดา พี่น้องเหล่านี้ แต่เป็นที่ประจักษ์ ในบรรดามุสลิม ที่อยู่ที่นี่ที่อยู่ในเมืองไทย และก็ที่อยู่ทั่วโลกนะครับว่า บรรดาบุคคลเหล่านี้ คือบรรดาชูฮาดะห์ บรรดาบุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่เป็นพยาน ให้กับ พวกเราที่อยู่ร่วมสมัยเดียวกันว่าพวกเขาคือบุคคลที่ปกป้องมัสยิดอักซอ พวกเขาคือบุคคลที่ ได้สูญเสีย ชีวิต ทรัพย์สิน บุคคลในครอบครัวอันเป็นที่รัก เพื่อเหตุผลอะไรฮะเราอาจจะมองว่าเขา ยืนหยัดที่จะอยู่ในแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเองอันนี้อันหนึ่ง แต่สำคัญกว่านั้นและมันเป็นความรับผิดชอบที่ชาวปาเลสไตน์มีมาตลอดประวัติศาสตร์ตามที่พี่น้องได้ฟังจากคณาจารย์ ที่ทรงเกียรติ ว่าพวกเขา มีจิตสำนึกแห่งการเป็นมุสลิม พวกเขามีจิตสำนึกในการที่จะปกป้องมัสยิดอัลอักศอ ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นหน้าที่ของพี่น้องปาเลสไตน์เพียงเท่านั้น แต่มันคือหน้าที่ของมุสลิมทุกคนดังที่ข้อมูลต่อไปนี้ที่ผมจะนำเสนอกับพี่น้องมัสยิดอักซอ อดีตปัจจุบันและอนาคตอินชาอัลลอฮ์ภายในระยะเวลาสั้นๆตรงนี้ผมจะสรุป ประเด็นสำคัญเริ่มจากอดีต ที่จะทำให้เราทุกคนลืมมัสยิดอักซอไม่ได้ ประเด็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในทุกวันนี้เราอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับมัสยิดอักซอโดยตรงแต่ความจริงแล้วมันเกี่ยวข้องโดยตรง ความจริงแล้วมีความเกี่ยวข้องโดยตรงที่เราไม่สามารถจะแยกแยะได้ ระหว่าง กอดียะห์หรือประเด็นปัญหาของพี่น้องชาวกอซะห์ กับกอดียะห์ของมัสยิดอัลอักศอ ในอดีต ผมจะไล่มันมีหลายประเด็นมากแต่จะจะพูดบางประเด็นแบบสังเขปและบางประเด็นอาจจะลงลึก ในอดีตของมัสยิดอักศอพี่น้องทราบใช่ไหมครับว่า มัสยิดอักศอเนี่ยเป็นมัสยิดหลังที่สอง ที่ถูกสร้างบนหน้าแผ่นดินนี้รองจากมัสยิดอัลฮารอมท่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถาม จากอบูซัร ว่าท่านนบีครับมัสยิดหลังใดถูกสร้างเป็นหลังแรกนบีมัสยิดอัลฮารอม และหลังจากนั้นล่ะมัสยิดอะไรนบีบอกมัสยิดอัลอักซอ ระหว่างนั้นห่างกันเท่าไหร่นบีบอกสี่สิบปี ซึ่งมัสยิดฮารอมถูกสร้างอันดับแรกตามมาด้วยมัสยิดอักซอมีนัยสำคัญ เพราะอะไรฮะอุลามะบอกว่าจุดเริ่มต้นอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่าจุดเริ่มต้น ของมนุษยชาติเนี่ยไปเริ่มบริเวณมัสยิดฮารอม และจุดสุดท้ายของมนุษยชาติเพราะนบีอาดัมลงมาเจอ ท่านหญิง ฮาวะที่ไหนที่อาราฟะห์ใช่ไหมครับ และจุดสุดท้ายที่มนุษย์จะไปรวมตัวกันก็คือเมืองชามหรือบริเวณมัสยิดอันอักซอเนี่ยแสดงว่ามันมีนัยสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์และเชิงอนาคตศาสตร์ที่ชีวิตของผู้ศรัทธาที่เกิดมาอยู่ระหว่างนบีอาดัมมนุษย์คนแรกกับวันสิ้นโลกที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะปฏิเสธมัสยิดฮารอมและมัสยิดอักซอเป็นไปไม่ได้ ประการที่สอง มัสยิด อัลอักซอเป็นมัสยิดที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยอพยพไปที่นั่นที่ที่เมืองชามนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยเป็นต้นตระกูล ของทั้งบันิอิสราเอลและของทั้งอาหรับ เพียงแต่ว่าในช่วงแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้กับนบีอิบรอฮีมถ้าพี่น้องฟังและเข้าใจเรื่องตรงนี้นะเราจะรู้ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร มันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นบีอิบรอฮีมมีภรรยาคนแรกคือท่านหญิงซารอห์ ปรากฏว่าไม่มีลูกอยากจะมีลูกมาก ท่านหญิงซารอห์เห็นใจผู้เป็นสามีเลย ปล่อยทาสีของเธอคือท่านหญิงฮาญัรให้เป็นไทยและจะได้แต่งงานกับนบีอิบรอฮีม ตอนแต่งงานภรรยาคนแรกก็ คือให้สามีแต่งงานคนที่สอง แต่เมื่ออัลลอฮฺประทานลูกให้กับท่านหญิงฮาญัรแล้วความรู้สึกของท่านหญิงซารอห์ก็รู้สึก รู้สึกว่าอยากจะมีลูกบ้าง ก็มีความหึงหวงผู้เป็นสามีอัลลอฮ์จึง ช่วยเหลือเธอด้วยการให้นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามจากเมืองชามพี่น้องดู อพยพนำเอาท่านหญิงฮาญัร กับนบีอิสมาอีลในขณะนั้นเนี่ยมาที่เมืองมักกะฮ์และเป็นที่มาของมักกะฮ์จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ส่วนนบีอิบรอฮีมก็อยู่เมืองชาม และหลังจากนั้นอัลลอฮ์ให้ลูกคนถัดไปของนบีอิบรอฮีมคือนบีอิสฮาก มาวะมิวะรออิสฮากยากุบและหลังจากอิสฮากก็คือนบียะกูบอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามเป็นการให้มาทีหลังแต่ว่าให้ลูกและหลานเนี่ยอย่างมากมายกับตระกูลของฝั่งนบีอิสฮากนบียะกูบหรือว่าลูกหลานของบันิอิสราเอล แต่เนื่องจากว่าตั้งแต่สมัยนบียูซุฟแล้ว พวกเขามีความอิจฉาริษยา น้องของตัวเอง แล้วก็มีนบีและรอซูลต่างๆมากมายจนกระทั่งสุดท้ายพวกเขาดูแลนบีและรอซูลไม่ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีเยอะมากจนกระทั่งนบีซักริยาท้ายๆนบียะฮยาพวกเขาเข่นฆ่านบีและรอซูล เข่นฆ่านบีของตัวเองนบีอีซาหรือพระเยซูอะลัยฮิสสลามก็เกือบจะถูกสังหาร แต่อัลลอฮฺยกขึ้นไป ให้ท่านนบีอีซาจะได้เป็นสัญญาณก่อนวันสิ้นโลกพี่น้องดูนะ มันเกี่ยวกับบันิอิสราเอลอัลลอฮฺยกนบีอีซาอะลัยฮิสสลามขึ้นไป เพื่อจะให้ท่านลงมาในยุคสุดท้ายอย่างมีนัยยะสำคัญ และหลังจากนั้นอัลลอฮ์ได้เปลี่ยน จากฝั่งตระกูลบันิอิสราเอลเนื่องจากดูแลนบีและรอซูลไม่ได้เปลี่ยนมาฝั่งตระกูลอาหรับ ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีคนสุดท้ายที่รับหน้าที่ในการดูแลบริหารจัดการโลกนี้ นัยยะของเรื่องราวตระกูลนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเดี๋ยวผมจะมาคุยต่อในช่วงของปัจจุบันอินชาอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่สามนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามเป็นคนที่บูรณะ สร้าง มัสยิดอัลอักซอ นบีอิบราฮิมเนี่ยสร้าง กะอ์บะห์หรือว่ามัสยิดอัลฮารอม ใช่ไหมฮะหลังจากที่เคยทั้งสองแห่งนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมา แล้วนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนบีคนสุดท้ายของบันิอิสราเอลก็เกิดบริเวณมัสยิดอักซอและนบีและรอซูลหลายท่านก็ถูกฝัง บริเวณดังกล่าว ประการที่ห้าในอดีตเรื่องราวของมัสยิดอัลอักซอที่มีความเกี่ยวข้องกับมุสลิมโดยปฏิเสธไม่ได้ก็คือเป็นสถานที่ที่ท่านนบีอิสราและมิรอจ พี่น้องเมื่อกี้คณาจารย์ได้บอกพี่น้องว่ามัสยิดอักซอเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่าถ้าผมถามว่าวันนี้พี่น้องช่วยตอบหน่อยนะ วันนี้ใครได้ละหมาดซุบฮีแล้วบ้างครับยกมือขึ้น ใครละหมาดฟะญัรแล้วเมื่อเช้ายกมือขึ้น ถ้าคนมีประจำเดือนปกติเนี่ยเคยละหมาดและต้องละหมาดแน่นอนพี่น้องยกมือขึ้น และผมถามต่อไปในเวลาต่อไปเวลาซูรีเวลาซูรีเวลาอัสรีเนี่ยตอนนี้ยังไม่ละหมาดใช่ไหมครับใครตั้งใจจะละหมาดยกมือขึ้น ทุกคนใช่ไหมฮะ ถ้าเรามียังคงมีละหมาดฟัรดูห้าเวลาพี่น้องทราบไหมครับว่าละหมาดฟัรดูห้าเวลาที่เราละหมาดทุกวันทุกวันนี้เนี่ยประวัติศาสตร์ของมันการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปรับบัญญัติการละหมาดห้าเวลามีความเกี่ยวข้องกับมัสยิดอักซอโดยตรง ซุบฮานัลลซีอัสรอบิอับดิฮิไลลันมินัลมัสยิดิลฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักศอ มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ผู้นำเอาบ่าวของพระองค์เดินทางในยามค่ำคืนจากมัสยิดฮารอมมักกะอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าขึ้นไปยังฟากฟ้าเมรอชเลยเปล่า ไปยังมัสยิดอักซอผมถามพี่น้อง ด้วยความสัตย์จริง พี่น้องรู้สึกว่ายังไง อัลลอฮ์ให้ท่านนบีไปเล่นๆไปเที่ยวหรือเปล่าฮะ ไปเที่ยวเล่นไหมนบีไม่เคยไปเลยไปดูมัสยิดอักซอดูไปเล่นๆหรือเปล่าครับซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกซุบฮานัลลซี อัลลอฮ์เป็นผู้บริสุทธิ์ การกระทำของอัลลอฮ์ ไม่ได้เป็นการกระทำที่เล่นแน่นอนเอาแล้วโอ้อัลลอฮ์ให้ท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปทำอะไร ที่มัสยิดอักซอ ไปทำอะไรครับ ไปละหมาดนำบรรดานบีและรอซูล หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ท่านที่บริเวณมัสยิดอักซออุลามะอิหม่ามอิบนุกะซีรได้บอกว่าเป็นนัยยะที่บ่งบอกว่านี่คือการยืนยันของนบีและรอซูลไม่ว่าจะจากสายตระกูลนบีอิบราฮิมฝั่งใดก็ตาม ยืนยันว่านบีมุฮัมมัดคือนบีคนสุดท้ายและยืนยันว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับภารกิจในการดูแลมัสยิดอัลอักซอต่อจากบรรดานบีและรอซูลทั้งหลายดังนั้นถ้าหากพวกเรามีละหมาดห้าเวลาและเราทราบที่มาที่ไป story ของการละหมาด มุสลิมจะละทิ้งมัสยิดอักซอไม่ได้ถ้าละทิ้งมัสยิดอักซอหมายถึงว่าละหมาดของเรามีความบกพร่องพี่น้องทราบไหมครับในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ ใน อายะห์ ตั้งแต่ยุสที่สองเป็นต้นไปซยกูลุซุฟะฮะมินันนัสที่อัลลอฮ์กล่าวนะ หน้ากว่าๆอัลลอฮ์พูดถึงการเปลี่ยนทิศกิบละห์ จากมัสยิดฮารอมไปยังมัสยิดจากมัสยิดอักซอไปยังมัสยิดฮารอมหน้ากว่าๆแล้วอัลลอฮ์เล่าอย่างละเอียดและอายะที่อยู่ตรงกลึงกลางของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อายะอะไรครับ วะกะซาลิกะญะอัลนากุมอุมมะตันวัสตอใช่ไหมฮะ เช่นนี้แหละเราได้ทำให้พวกเจ้าเป็นประชาชาติสายกลาง หมายถึงว่า ประเด็นเกี่ยวกับมัสยิดอักซอหรือการเปลี่ยนทิศกิบละห์ อุลามะบอกว่ามันเป็นเหตุทำให้มุสลิมที่เราหันไปที่มัสยิดฮารอมเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่ามุสลิมเป็นประชาชาติสายกลางสายกลางยังไงสุดโต่งระหว่างสองฝั่งยะฮูด คือบุคคลที่บอกว่าเซกุลซฟามินันนัสมาวัลลาฮุมอันกิบละติฮิมุลลตีกานูอะลัยฮากุลลิลลาฮิลมัชริกวัลมักริบ บรรดาคนเขลาในหมู่ชาวยะฮูดชาวยิวจะบอกว่าอะไรมุฮัมมัด เมื่อวานนะหันหน้าไปทางมัสยิดอักซอวันนี้เปลี่ยนมาหันหน้าไปทางมัสยิดฮารอม อัลลอฮ์บอกว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าของทิศทั้งตะวันออกตะวันตกอัลลอฮ์เป็นเจ้าของทั้งสิ้น และพระองค์จะยะดีมายาชาอุลาซิรอติมุสตะกีมชี้นำคนไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงเพราะอะไรครับเพราะเนื่องจากเปลี่ยนทิศแล้วจากมัสยิดอักซอแหล่งของฝั่งนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามบันิอิสราเอลอัลลอฮ์ให้หันมา สุดโต่งของยะฮูดเนี่ยเขาถือว่าบัญญัติของพระเจ้าลงมาแล้วห้ามเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงแม้อัลลอฮ์ก็ ไม่ให้เปลี่ยนแปลง ส่วนนัศรอคือบัญญัติของพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้แม้แต่บาทหลวงแม้แต่นักพรต สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่สำหรับมุสลิมคือตรงกลาง เรื่องนี้นะ และทุกเรื่องตรงกลางคือบัญญัติของอัลลอฮ์ใดก็ตามที่ลงมาแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อัลลอฮ์เท่านั้นคือผู้มีสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงคนทั่วไปโต๊ะครูหรือใครไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงบัญญัติของอัลลอฮ์อายะนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมากึ่งกลางพอดีอุมมะตันวะสตอ กำลังจะบอกว่าการที่เราหันทิศไปกิบละห์ปัจจุบันนี้บอกถึงนัยยะสำคัญของมัสยิดอักซอมัสยิดฮารอมและการเป็นประชาชาติสายกลางที่ในทุกๆเรื่องแต่เรื่องที่เรายกตัวอย่างให้เห็นคือเรื่องการเปลี่ยนทิศกิบละห์ จากมัสยิดอักซอไปยังมัสยิดฮารอมแสดงว่าถ้าในวันนี้เรายังมีละหมาดฟัรดูห้าเวลา เราจะละเลยต่อมัสยิดอัลอักซอไม่ได้ ถ้าเราละหมาดตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะปล่อยให้ ประเด็นของมัสยิดอักซอ ที่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีนำบรรดานบีและรอซูลละหมาดถูก บรรดาไซออนิสต์ ชาวยิวมาครอบครองไม่ได้เพราะหลักฐานตลอดประวัติศาสตร์ถ้าพี่น้องดูนะในสมัยที่อุมัรอิบนุลคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อุมัรเนี่ยไปพิชิต พิชิตบัยตุลมักดิส ในสมัยที่อุมัรปกครอง เป็นคอลิฟะห์หรืออามีรุลมุมินีน พี่น้องทราบไหมครับว่าในวันนั้นจริงๆแล้วอุมัรไม่ได้ไป พิชิตที่เมืองชามหรือบัยตุลมักดิส อัมรุบนุอาสนำทัพไป ปรากฏว่าตอนที่อัมรุบนุอาสจะเข้าบัยตุลมักดิสเนี่ย ผู้นำชาวคริสต์ในขณะนั้นเนี่ย ไม่ให้อัมรได้เข้า บอกว่า ถ้าเข้าก็ต้องมีการสงครามกันแล้วจะเข้าเพราะมันมีในคัมภีร์ก่อนๆของพวกเขาเนี่ย จะให้เข้าเฉพาะคนที่ถูกระบุชื่อในคัมภีร์ของพวกเราเท่านั้นและใครถูกระบุชื่อ มันมีเขียนว่าอิมร อุมรคือมันใช่ อัมรก็บอกว่า คือฉันเองก็ฉัน พอไปดูแล้วบอกว่าอ้าวชื่อของคุณมีอีนมีรอวัด้วยไม่น่า ดูลักษณะแล้วของอัมรอาสไม่ใช่ อัมรบอกว่าอุมัรหรือเปล่า อุมัรใครอ่ะอุมัรคือผู้นำของเราไหนลองดูซิบอกลักษณะเป็นไงเขาบอกว่าลักษณะของอุมัรเหมือนกับลักษณะที่ถูกระบุในคัมภีร์เลย งั้นพวกท่านต้องไปเชิญอุมัรผู้นำของพวกท่านเนี่ยมาพวกเราถึงจะมอบกุญแจบัยตุลมักดิสให้พวกท่าน พอเรื่องม้าเร็วไปถึงอุมัรบินคอตอบ อุมัรก็ปรึกษาบรรดาซอฮาบะห์เอายังไงดี อาลีอิบนุอบีตอเลบบอกว่าอุมัรท่านต้องไป ไปพิชิตอัลอักซอหรือบัยตุลมักดิส อุสมานอัฟฟานบอกว่าอุมัรท่าน อันตรายเป็นผู้นำสูงสุดของพวกเราให้อื่นก็ได้อุมัรโน้มเอียงไปทัศนะของอาลีก็เลยออก เรื่อง ประวัติศาสตร์ที่ลืมไม่ได้อุมัรเดินทางไปกับคนใช้หนึ่งคน ผัดกันขี่ลา ลงขี่ลาไปเรื่อย ซอฮาบะห์เสนออุมัรอุมัรแต่งกายให้มันแบบว่าดูอลังการหน่อยเราจะพบกับผู้นำของของชาวคริสต์ที่เป็นมัสลิม อุมัรบอกไม่ใช่ความสูงส่งคืออิสลาม เสื้อแบบธรรมดาปรากฏว่าพอไปใกล้ที่จะถึงเมืองบัยตุลมักดิสแล้วเนี่ย ได้คิวอุมัรลงจากหลังลาแล้วก็เปลี่ยนให้กับ คนใช้ขี่คนใช้ก็เลยบอกอุมัรครับนี่กำลังจะถึงเมือง ท่านไม่ต้องเลยฉันให้คิวของท่านต่อไปอุมัรบอกได้ไง มันคิวของท่านท่านขึ้นขี่แล้ว บอกว่าไม่ได้ครับเราจะไปรับกุญแจเมืองแล้วมันไม่สมควรมันไม่เหมาะสม มาบอกว่านี่เป็นคำสั่ง มันถึงคิวของท่านขึ้นไปบนลา และอุมัรก็ถือเนื่องจากมันผ่านโคลนนะ มือข้างหนึ่งเนี่ยถือรองเท้าแตะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง จูงเชือกลา แล้วก็เดินไปปรากฏว่าเดินไปสองคนแบบนั้นน่ะ พอไปใกล้ถึงกับเอ่อเมืองบัยตุลมักดิสเนี่ยปรากฏว่าบรรดามุสลิมก็ตักบีรเห็นว่าตักบีร ชาวคริสต์ที่นั่นก็บอกว่าอ้าวตักบีรอะไรกันน่ะ ก็บอกว่าอ๋อนั่นไงผู้นำเรามาถึงนะไหนผู้นำสองคนน่ะผู้คนก็เลยเข้าใจว่าอ๋อทำไมไม่มี คนมาเยอะแยะมากมาย และเข้าใจว่าน่าเป็นคนที่อยู่บนหลังลา ปรากฏว่าไม่ใช่คือคนที่จูงลา ผู้นำของชาวคริสต์ที่จะมอบ กุญแจ เมือง ให้กับอุมัรเนี่ยพอเห็นเช่นนั้นแล้วเขาบอกว่าไงครับ คนเช่นนี้แหละเหมาะสมที่สุดที่จะ รับกุญแจเมืองไป แล้วอุมัรก็เข้าไปนะปรากฏว่าอุมัรที่เราดูอุมัรมุขตอบนะและนี่คืออุมัรผู้ปกครองเมืองบัยตุลมักดิสด้วยความยุติธรรมพอผู้คนเห็นแล้วเฮ้ยชาวคริสต์เป็นคนบอกบอกคนนี้แหละพวกเรายินดีให้กุญแจกับเขา พอเข้าไปแล้วได้เวลาละหมาด ปรากฏว่าอุมัรบอกว่าขอฉันฉันยังไม่ได้ละหมาด เขาก็เลยเชิญไปละหมาดที่กานีซะ ที่อะไรโบสถ์ อุมัรบอกว่าไง ไม่ฉันไม่ละหมาดที่โบสถ์ดูวิสัยทัศน์ของอุมัรนะ อุมัรบอกว่าฉันขอละหมาดเอาตรงบันไดอ่ะ ไม่เข้าไปในโบสถ์ถามว่าทำไม เพราะถ้าฉันเข้าไปโบสถ์แล้วเนี่ย หลังจากนั้นจะบอกว่านี่คือสถานที่ที่อุมัรละหมาดแล้วเปลี่ยนเป็นมัสยิด อุมัรรักษาสิทธิ์ของชาวคริสต์ ให้พวกเขาสามารถที่จะมีโบสถ์ของพวกเขาเองได้แล้วก็ไม่ถูกทำลายอุมัรห้ามไม่ให้โบสถ์ดังกล่าวถูกทำลายและห้ามเปลี่ยนเป็นมัสยิดถามว่าทำไมเพราะเป็นสถานที่เพื่อเป็นสิทธิ์ของชาวคริสต์ที่จะอิบาดะห์ตามความเชื่อของเขา และนี่คือต้นแบบของการปกครองสมัยอุมัรอิบนุคอฏฏอบสมัยซอลาฮุดดีนอัลอายูบี แล้วก็ มันมาเปลี่ยนแปลงทีหลังในเขาว่าเข้ามาในปัจจุบัน ปรากฏว่าถูกไซออนิสต์ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา พี่น้องดูว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยสงครามกี่ครั้ง เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กี่ครั้งกี่ครั้งที่ เราเห็นในยุคของเราและก่อนหน้านี้ก็อีก จำนวนมหาศาลจำนวนมากมาย แต่ผมมีหะดีษบทหนึ่งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมว่าเหตุผลหนึ่งนะ สาเหตุที่ ทำให้ บัยตุลมักดิสขณะนี้เนี่ยถูกอยู่ภายใต้การครอบงำของไซออนิสต์เหตุผลหนึ่งนะ ก็คือเนื่องจากหนึ่งร้อยปีที่แล้วนี่ปีนี้หนึ่งปีที่ร้อยพอดีสองพันยี่สิบสาม หนึ่งร้อยปีที่แล้ว อาณาจักรออตโตมันคีลาฟะห์อิสลามียะห์ล่มสลาย แต่ผมจะบอกข่าวดีในหะดีษบทหนึ่งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยสรุปเนื้อหาของหะดีษนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษเชคอัลบานีบอกเป็นหะดีษซอฮีฮ์ นั่นคือท่านนบีได้บอกว่า จะมีการปกครองในการดูแลของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยตามที่อัลลอฮ์ประสงค์อัลลอฮ์ก็จะยกท่านนบีไปนบีคนสุดท้ายหลังจากฉันก็จะมีคีลาฟะห์อะลามินฮายินนุบูวะห์ สามสิบปีนะบางหะดีษท่านนบีมาอธิบายสามสิบปีเนี่ย นะมาปกครองต่อปรากฏว่าอยู่ในยุคของคูลาฟะห์รอชิดีนเนี่ย สี่ท่านพอดี และหลังจากนั้นจะเป็นการปกครองแบบราชวงศ์ และตามมาด้วยการปกครองแบบเผด็จการ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกในช่วงตอนท้ายเนี่ย ซึ่งหวังว่าเรากำลังจะอยู่ในช่วงนี้กำลังจะก้าวไปสู่ในช่วงนี้ คีลาฟะห์อะลามินฮายินนุบูวะห์จะกลับไปครั้งหมายถึงว่าคีลาฟะห์ในยุคที่มีความคล้ายกับยุคของ คูลาฟะห์อัรรอชิดูนทั้งสี่ท่านเนี่ย จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าในช่วงที่เรากำลังอยู่นี้ตอนที่ไม่มีคีลาฟะห์นะ ที่เป็นเหตุทำให้ บัยตุลมักดิส ถูกครอบครองในขณะนี้เนื่องจากไม่มีผู้นำสูงสุดของมุสลิม ได้ดูผู้นำในโลกอาหรับเราก็เห็นว่าสภาพของพวกเขาที่มีความเอ่อเห็นไม่ตรงกัน ไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันก็อันเนื่องจากการที่อาณาจักรคีลาฟะห์อิสลามียะห์เนี่ยล่มสลายนั่นเองแต่ข่าวดีคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษซอฮีฮ์ คีลาฟะห์อะลามินฮาจุนนุบูวะห์จะกลับมาผมถามในวันนี้เนี่ยว่า ในเมื่อจะกลับมาอย่างแน่นอน เรา จะอยู่ในส่วนไหนของหน้าประวัติศาสตร์ เราจะเป็นบุคคลที่มีส่วนหรือไม่ในการที่จะให้ผู้นำสูงสุดของมุสลิมเนี่ยกลับมา นำเอาความเมตตามาให้กับมนุษยชาติบางคนพอพูดถึงคีลาฟะห์ เขาเข้าใจว่าคือความรุนแรงคือความน่ากลัวไม่ใช่อย่างอุมัร พี่น้องเห็นไหมฮะ คีลาฟะห์อะลามินฮาจินนุบูวะห์ สมัยอุมัรอิบนุลคอฏตอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินทั้งหมด และประการสุดท้าย ที่จะฝากกับพี่น้องก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มัสยิดเนี่ยสามแห่งที่สำคัญที่สุดในโลกนี้มัสยิดฮารอมมักกะมะดีนะห์แล้วก็มัสยิดอัลอักศอ สองมัสยิดเนี่ยถูกปกป้องอันนี้พูดถึงอนาคตเลยนะให้พ้นจากการลุกรานของดัจญาลซึ่งจะเป็นผู้นำชาวยิวในอาคิริสซะมานในยุคท้ายของโลกใบนี้ แต่มีมัสยิดหลังเดียวอัลลอฮ์ไม่ได้การันตีว่า ดัจญาลจะเข้าไปในเขตบริเวณดังกล่าวได้ก็คือมัสยิดอัลอักศอดัจญาลจะเข้าไปที่มะดีนะห์ไม่ได้เข้าที่มักกะห์ไม่ได้ที่มะดีนะห์มาเลกาเนี่ยถือดาบจัดการดัจญาล แต่สุดท้ายแล้วดัจญาลก็จะไปที่ไหน ไปที่บริเวณมัสยิดอัลอักศอบาบลุตในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าแต่ท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนี่ยจะเป็นคนที่มาสังหารดัจญาลในบริเวณดังกล่าวในที่สุดดังนั้นเนี่ย แผ่นดินอักซอจึงเป็นแผ่นดินในอนาคตนะ เหมือนกับที่มักกะเป็นแผ่นดินในอดีตเริ่มต้นของมนุษยชาติอักซอก็จะเป็นแผ่นดินที่มีเรื่องราวต่างๆมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ ฝากเอาไว้นะครับว่าอิซาฟะซดะอะฮลุชชามฟะลาค็อยรอฟีกุมหากชาวเมืองชามเสียหายแล้วก็ไม่มีความดีใดๆกับพวกท่าน ลาตะลาตะซาลุตออิฟะตุนมินอุมมะตีมันซูรีนะ จะยังคงมีหนึ่งในประชาชาติของฉันจะได้รับการช่วยเหลือและยะดุรุฮุมมันคอดะละฮุม คนที่ทรยศหรือไม่ช่วยเหลือพวกเขามันไม่ทำอันตรายใดๆกับพวกเขาได้ฮัตตาตะกูมัสสาจนกระทั่งยามอวสานของโลกนี้เนี่ยเกิดขึ้น และนี่ก็คือชาวเมืองชามและนี่ก็คือชาวกอซะชาวปาเลสไตน์ที่พวกเขาที่ได้เสียชีวิตไปที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้บรรดาชูฮาดะห์ทั้งหลายเป็นหลักฐานยืนยันว่าคำพูดของท่านนบีเป็นจริงยังคงมีคนยืนหยัดไม่ว่าใครจะช่วยเหลือพวกเขาหรือไม่ก็ตามขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นผู้ช่วยเหลือพวกเขาให้เราเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มัสยิดอักซอกลับมาสู่ในการดูแลของบรรดามุสลิมด้วยความเป็นธรรมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ขอขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนงาน Golden Time เวลาทองที่กาซารอคอย อัสลามการแพทย์ตัดครั้งเดียว โดยแพทย์เฉพาะทางต้องที่อัสลามการแพทย์ แม่ชอง อร่อยปลอดภัย เสน่ห์ปลายจวักทุกคนรักเลย มาลายันเฮลท์สุขภาพดีแบบเข้าใจธรรมชาติของร่างกาย เจ้าเดียวกับศูนย์ยาโกโลเครือบริษัทมาลายันกรุ๊ป อัตตาอิบูน ฮัจญ์และอุมเราะห์ที่เน้นอิบาดะห์ความเข้าใจและความอบอุ่นเป็นพี่น้อง สมาคมพัฒนาเยาวชนมุสลิมไทย และมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ
กำลังใจให้ทุกคน แต่อย่ายอมสูญเสียอิสลามเพราะอารมณ์ต้องการ อารมณ์คุกคาม และไม่ยอม